ดูครับ พนักงานเคอรี่ยังชอบนะนะครับ <laughs> ถ่ายรูปได้เลยครับ แต่เฉพาะแต่งก็ไม่ใช่น้อยๆแสนนะครับ สามแสนไม่น่าอยู่นะครับ หมวกข้างบนคาร์บอนนะครับ ข้างบนที่ดำๆนี่หมวกคาร์บอนนะครับ เอ็มตีนระเบิดนะครับ โอ้โห ตัวจริงนี่สวยนะครับ เดี๋ยวจะให้เสี่ยบัสยกกันชนโชว์ให้ดูนะครับ เสี่ยบัสยกกันชนให้ดูหน่อยเสี่ยบัส กันชนข้างหน้านี่ยกได้นะครับ เดี๋ยว ปีละหมักกันจนขอถ่ายรูปอ่ะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ สวยทุกคันนะรถเสี่ยบัสนี่ ต้องสุดนะครับ ดูกันชนหน้ายกได้นะครับ นี่ <laughs> อ่าโอ้มันขึ้นได้สูงอยู่ตัวนี่ โอ้ เป็นไฟฟ้าป่ะเสี่ยบัส ระบบไฟฟ้านะครับมาแน่นอนอีหลีวะ แล้วพอจับมันมันกับแข็งแรงอยู่เด้ มันก็ มันก็ประมาณนี้แหละวะเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่ามันมันทำให้ขยับได้เนาะ ภายในได้แต่งแล้วบอกคันนี้
ไม่ครับเดิมๆครับ
เดิมๆโอ้เบาะที่ว่าเป็นถุงลมใช่ไหมโอ้เดี๋ยวขอชมหน่อยนะ
คุณจะบอก
แหมเบาะ เห็นเขาบอกตัวแล้วต้อง เสี่ยบัสเปิดประตูหน่อยครับ โอ้โหเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับ นี่เบาะ โอ้นี่เขาบอกที่ว่า อยู่เอ็มตีนระเบิดนะมันบ่ ไม่ใช่สามหมื่นนุ่นบ่เนี่ย
ประมาณนั้นครับ
จะบอกก็สามหมื่นแล้วนะครับ ดูครับแล้วแต่งอันอื่นจะขนาดไหนนะครับ
เบาะมีแอร์ด้วยแอร์ร้อนแอร์เย็น
เนี่ย
ใช่ครับ
เอามันออกมาจากไหนบ่ที่นี่
ออกมาจากทางข้างในนะครับ
เนี่ย
ครับแมนครับ อันนี้ก็ถุงลม
โอ้เนื้อถุงลมโอ้อันนี้แสดงว่าแต่งเบิดมันบ่นี่
ครับ
ปกติไม่ใช่ใช่ไหม
ย้ายฝั่งนู้นมาใส่ฝั่งนี้แทน
อ๋อเข้าใจ อันนี้มีแอร์ด้วยเนี่ย
มีแอร์ด้วยครับแอร์ร้อนแอร์เย็น
มันมันทำงานเกี่ยวกับแอร์ตัวนี้วะครับ
ไม่ครับแยกครับ
แสดงว่ามีไอ้นั่นในตัวเลยตัวนี้
ใช่ครับมีฮีตเตอร์
โอ้มันก็สมราคาคำแรงสั้นน่ะในยี่ห้อนี้นะครับ
น่าจะไม่มีแล้วครับตัวนี้
บ่
ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่ระบบแอร์
มันมีแค่หกตัวเอง
เนี่ย
ใช่ครับมีแค่หกตัวในประเทศไทย
ไหนเจบัสลองเปิดเป็นแอร์ขึ้นมาให้ได้เบิ่งได้บ่ ไหนมันมันแอร์มันออกตรงไหนวะ ก็แน่นอนเดี๋ยวคนออกแบบ นี่
แอร์อันนี้แอร์อันนี้เย็น
อ่า โอ้จะออกมาจากเนี่ย
ครับใช่ครับ
เฮ้ย
ไปบอกไปบอก
ไหน อืม
ด้านหลัง ไม่นั่งมันถึงจะรู้สึกว่าใช่
แม่นบ่เดี๋ยวเราพ่อขอนั่งหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ ปึ๊บ
สามารถปรับได้
นี่ข้างหน้านะครับ เออมันเย็นหลังว่ะ เออเย็นตรงเย็นตรงด้านหลังนะครับ โอ้มันบีบเขาได้น้ำตัวนี่
นี่ครับ
บ้า
อันนี้สามารถปรับลม สามารถปรับได้ถึงยันสิบระดับ
อืม
ซึ่งตั้งแต่ตัว
เป็นสิบระดับแล้วนะ นี่นะครับเบาะ โอ้ สมราคาสมราคา ผมก็ได้ยินน้องเนียวพูดอยู่ว่ามันมีน้อยๆตัวเนี่ยมันวะ โอ
ก็จะเป็น
้
rare item นะครับตอนนี้
เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ข้างหลังโอ้มันเย็นนะครับด้านหลังผมนี่จะเย็นนะ
ผมลองร้อนก็ได้ครับร้อน
นี่ โอ้ไหนไหนไหนลองร้อนเนี่ย
ร้อน
แต่ว่าเป็นมิฮีเตอร์ด้วยเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวผมจะลองแอร์ร้อนนะครับ ฮีโน่เขาก็ออกแบบมาสวยนะ ดูกระทัดรัดนะครับ กระจกพวกนี้ไฟฟ้าหมดเลยนะครับปกตินี่เป็นไฟฟ้าไหมนี่ใช่ปะนั่นเห็นไหม
ไม่ครับมือหมุนครับ
นี่ก็แต่งแล้วนะครับ
มือหมุนเนี่ยรูมรู
อ๋อนี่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 ปกติฮีโน่นี่เป็นมือหมุนนะครับ
ใช่ครับ
เสียบาสก็ แปลงแล้วขากระจกอันนั้นก็แปลงใช่ไหม
แปลงใหม่ครับแปลงใหม่แล้วก็เป็น อาจจะเป็นไฟฟ้าด้วยครับ
โอ
ไฟ้ฟ้า
ปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับผมจำได้ครับ
เนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้จะแต่งอีกสามแสนอยู่วะเนี่ยไม่น่าอยู่
ไม่อยู่ครับ
<laughs> เสียบัสบอกสามแสนไม่อยู่นะครับ
รู้สึกร้อนยังครับ
ใจละเออร้อนเฮ้ย เออด้านหลังร้อนว่ะ เฮ้ยเอาท่าเว้ย
สำหรับหน้าหนาว
เออแน่นอนเย็นหลังเอ้ยร้อนร้อนด้านหลังนะครับกับตรงก้นนะครับ โอ้ สมราคาสมราคาสมราคา เออรู้แต่ถุงลมเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันหนึบหนึบเนาะ มันหนึบหนึบไม่เหมือนไม่เหมือนถุงลมทั่วไปนะครับ ถุงลมทั่วไปจะคล้ายๆเรานั่งลูกโป่งนิดๆแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันหนึบหนึบนะครับ โอ้ ยังเหลือที่แต่งอีกเยอะนะครับข้างในเสียบัส <laughs>
เครื่องเสียงก็ใส่จอ
นะเหลือเครื่องเสียงยังด้วยเนี่ย
เครื่องเสียงใส่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยเหรอในในในถังลมถังลม
ถังลมนี่ครับสีถัง
อือหือเนี่ย โอ้เสียบัตรนี่ไม่ธรรมดาจริงนี่ครับข้างใน เงาแวบ สี่ใบป่ะครับ
สี่ใบครับ
โอ้ สมกับมักอีหลีเนาะเสียบัตรนี่มักคักเนาะ สุดทุกคันนะครับเสียบัตรนี่มีสามสี่คันนะครับ แต่งสุดทุกคัน อันนี้ทำมาจากเอ็มตีนระเบิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ใบหนึ่งไม่ใช่เท่าไหร่สองสามหมื่นไหมเนี่ย
สองหมื่นไปครับ
สองหมื่นปลายนะครับเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับไม่ใช่สีดำ
เอฟวัน
ธรรมดานะครับลาย เอฟ วัน บ่
คนส่วนน้อยที่เขาเล่นครับ
โอ
เพราะว่าลาย้นี้มัน มันแพงครับ
เนี่ย
มันแพงกว่าเอ่อลายอื่น
ลายที่ไขว้ๆเนี่ยมันบ่ครับโอ
หลายพันครับ ใช่ครับ
้ ลาย เอฟ วัน นะครับ ถ้าดูใกล้ๆถึงจะรู้นะ มองดูอย่างเงี้ยอาจจะมองเป็นสีดำนะครับ ปัดน้ำฝนอะไรนี่แต่งทั้งนั้นเลย โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเสียบัตรเนี่ย สุดในรุ่นนะครับฮีโน่อีสานเนี่ย สุดในรุ่นนะครับ เออเครื่องเสียงเนี่ยลำโพงเสียบัตรเอาออกใส่เนี่ย
ลำโพงเดิมแล้วก็ใส่เป็นเบสบล็อกครับ
อ๋อเป็นเบสบ็อก โอ้สไลด์ยาว นี่ ใส่ได้สองคันนะครับ อ๋อถูกยาวนะ นี่เห็นด้านหลังนะครับ ถ้าใส่รถเก๋งนี่สองคันเลยสบายเลย
ใช่ครับเราพัฒนาครับ
อู้สะใจ นี่ป้ายเหลืองเรียบร้อยนะครับ รับจ้างโดยตรงนะ ด้านหลังโลโก้บัสสไลด์ออนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตอนแรกว่าจะไปรีวิวถึงสีบุญเรืองพอดีเสียบัสมานะครับ จัดให้ที่นี่เลย โอ้ สวยสวยสวยอันนี้ทำจากช่างยุทธหนองโพนะครับ พวกนี้นะงานพวกนี้นะครับ เขาทำยังไงเนี่ยอ๋อเอาเลสมาตีแล้วทำเป็นลายๆนะครับ เนี่ย อืมนี่ทำจากยุคยุทธหนองโพนะครับกับ กันชนหน้านะครับ เงาตาแตกเลยทีเดียว โอ้มองดูสวยเรียบๆหล่อจัดๆเลยครับ โอ้โห จบการรีวิวนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสียบัสไปแต่งตัวไหนมาเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ถึงที่เลยครับสีบุญเรือง สวัสดีนะครับ